สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยจะนำเสนอเมนู ผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง ผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆพี่น้อง มาเริ่มขั้นตอนเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยจ้า แม่จอยขออนุญาตปรับกล่องให้พี่น้องเห็นกันเด้อจ้า กระทะใบหน่อยของแม่จอยคือเก่าจ้า สารพัดเมนูอยู่กับกระทะใบนี้ละจ้า เริ่มขั้นตอนกันเลยจ้าพี่น้อง เฮาก็จะใส่น้ำมันไปก่อนจ้านิดนึงจ้าบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเด้อ เพื่อที่เฮาจะผัดเนาะจ้า ผัดเครื่องเนาะจ้าเนาะ พริกแกงที่เฮาได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้าพริกแกงจ้า เอาลงไปผัดก่อนเด้อจ้าเด้อให้มันหอมๆซะก่อน อันนี้แม่จอยก็ได้ตำหัวซิงไข่กับอันพริกใส่ลงไปเพิ่มอีกพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็ต้องระวังเด้อจ้ะเพราะว่า หน่อไม้ส้มนี่มันมีความเผ็ดความร้อนในตัวของมันอยู่แล้วเนาะจ้ะ ผัดไปให้เครื่องแกงมันหอมพี่น้อง พริกแกงหอมๆจ้ะ จ้าพอพริกแกงหอมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาก็จะใส่กบลงไปจ้ะ กบที่เฮาได้ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ปรุงรสเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เมนูนี่ค่อนข้างฉุนนะพี่น้องกระเทในข้าวจามเนาะจ้ะ ขออภัยได้หลายเพียงพี่น้อง แล้วก็ รสดีผงชูรสแล้วก็ ปลาแดกพี่น้อง อย่าฝ่าใส่หลายด้วยจ้ะเดี๋ยวมันจะเข้ม น้ำตาลนิดนึงพี่น้อง ผู้ใดบ่มากก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ น้ำตาลผู้ใดบ่มากก็บ่ต้องใส่พี่น้องแต่ว่าแม่ใหญ่จอยใส่ให้มันตัดรสชาตินิดนึงเนาะจ้ะ ผัดให้กบสุกจักหน่อยพี่น้องก็ต้องใส่น้ำลงไป เมนูผัดเผ็ดกระจ้องรสชาติจัดจ้านนิดนึงรสชาติจัดจัดนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็จะมีหน่อไม้ดองก็จะมีความเผ็ดความหอนนะจ๊ะพี่น้อง มีความเผ็ดความร้อนในตัว พี่น้องหอมห่วยๆ พอกบสุกแล้ว ไก่จะสุกแล้วเขาก็ใส่น้ำลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงไปเลยจ้า แม่จอยก็ใส่น้ำหลายนิดนึงพี่น้อง กะบ่บ่ปานใดดอกพี่น้องเดี๋ยวเราก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปมันก็จะเข้มข้นขึ้นมาอีกเนาะจ้ะน้ำมันก็จะลดลงไปอีก เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เราก็จะทาให้หน่อไม้กับกบมันสุกอีกจักน้อยพี่น้องเขาจังมาใส่ผักเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องพ่อหน่อไม้กับกบมันสุกดีเรียบร้อยแล้วเขาก็มาชิมรสชาติเบิ่งแล้วจ้ะ อืมพี่น้อง แซ่บจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะสุดท้าย เขาก็จะใส่ใบมะกรูดจ้ะ เฮ็ดแบบรสชาติจัดจ้านเลยพี่น้องแซ่บๆเลยจ้ะเข้มข้นคักพี่น้อง ลูกโดดจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ต้นหอมจ้ะ หอมห่วยๆพี่น้องอุ้ยแซ่บคัก นะพี่น้อง เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กระสมไปลอยอ่อนๆพี่น้องหน่อไม้สมดีดีคักรอบนี้ ตามด้วยผักอีตูจ้ะ ใส่ไปได้หลายโหลดพี่น้องผักเดี๋ยวมันก็ยุบลง แซ่บจ้ะผัก คนมากินผักเนาะ อืมใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลย เดี๋ยวมันสุกมันก็ยุบลงพี่น้องผักมัน บ่ต้องย่านมันหลาย ใส่หลายหอมๆพี่น้อง อืม ค่อยๆคนไปพี่น้อง จ้ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมห่วยๆ เห็นบ่ เขาใส่ผักหลายปานใดมันก็ยุบลงไปพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปเองจ้ะ เขาก็จะทาให้ใบมะกรูดผักอีตูที่เขาใส่ไปตะกี้สุกนิดนึงเขาก็ปิดไฟเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าไปเด้อจ้าไปกินข้าวนำกันเด้อจ้าผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ดองพี่น้องมาเด้อจ้าแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้าสวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องมาจ้ะเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮากลับมากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดแล้วก็กินเลยจ้าฮ้อนๆเลยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ดองเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินนำกันเด้อจ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว แซ่บๆนำกันจ้าเอาข้าวเหนียวตุ๋ยเลยขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ ข้าวเหนียวตุ๋ยเลยจ้าพี่น้องแซ่บๆจ้า อืมพี่น้องเอ้ย หอม อืม ข้าวเหนียวปั่นบางใหญ่ กบพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดลอกหนังออกให้อย่างดี สับเป็นตอนน้อยๆ ร้านอาหารป่า ร้านหนองพร มีเบิดทุกอย่างอยากกินหยัง อาหารอีสานบ้านเฮา ปลาไหลกบปลามีเบิด พี่น้อง มีขายเบิดทุกอย่าง ผักหยังก็กินได้เบิดพี่น้อง เผ็ดห่อนพี่น้อง มีความเผ็ดร้อน ว่าหน่อไม้ส้ม มันจะมีความเผ็ดความห่อนในตัวอยู่แล้วนะพี่น้อง อ่อนดีดีพี่น้องหน่อไม้ส้ม อ่อนดีครับ เอาข้าวเหนียวตุ๋ยกินได้เลย แซ่บพี่น้อง ผู้ใดกิน ผู้ใดอยากกินเมนูนี่ คันใส่หน่อไม้ส้มก็บ่ต้องไปใส่พริกหลายเด้อจ้ะคันผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้เนาะ กินเผ็ดบ่ได้ก็อย่าใส่พริกหลายพี่น้อง แซ่บคัก เผ็ดสะใจ อินทผลัมแก้เผ็ดพี่น้อง หวานหวาน โอ้สะใจค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้แม่จอยก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องแซ่บคักพี่น้องเมนูนี่ใครอยากเฮ็ดกินตามก็ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อวิธีที่แม่จอยพาเฮ็ดเด้อจ้าแซ่บพี่น้องหอมจ้า ฝากคือเก่าจ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยในเด้อจ้าเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดกินมุ่งมั่มกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยได้หลายจ้าพี่น้องและกะแม่ยายจอยก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปแม่ยายจอยจนจบแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ให้เกียรติมาติดตามแม่ยายจอยขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า